ไม้ ผมมีไม้ก็เลยช่วยได้เยอะ
อ๋อ
โอ้คนมาเพียบเลยอ่ะ ยังเรายังเดินขึ้นไม่ได้เลย มีขึ้นทางขึ้นทางเดียว ขึ้นทางนี้ทางเดียวลงทางนี้ทางเดียว
คู่ละสามสิบค่ะ มานั่งตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ ใส่ได้ไหมคะ เล็กไปหรือเปล่า
ตามีนี่ให้นั้นด้วย
เอาอย่างปัดมานะคะ
อ่ะ ยาวไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะ ตรงโค้งข้างหน้าเนี่ย เนี่ย ฝั่งนี้ก็มี คนเยอะอ่ะ นี่ คันนี้รถผม อ่าคันนี้รถผมข้างหลังก็ยาวเลยอ่ะ ไม่มีห้องน้ำด้วยนะ อืม เนี่ย ยาวไปถึงตรงนู่นน่ะ เห็นไหม ยาว